สวัสดีครับพบกับเรานะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโด วันนี้ก็ ภารกิจพาน้องช้างนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ เนื่องจากเรา มาไลฟ์สดอยู่ที่บ้านหลายวันนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสพาน้องมา แต่ไม่รู้จะตามทรัพย์มงคลทันไหมครับเพราะว่าปล่อยไปกับพี่โดโดนะครับเนาะ ทรัพย์มงคลเนี่ยวิ่งไปก่อนเลยนะครับนี่เห็นแต่ฟันนะครับ เดี๋ยวตามกันเลยครับ โอ้มาทันพอดีครับมาทันถึงแม่น้ำพอดี วิ่งมายังไงวิ่งมาจากนู่นมาถึงนี่เลย ไปเอา ไปเลย ของชอบครับวันนี้ นานทีปีหนมาแล้วนะครับ เนื่องจากของเราก็ ไลฟ์สดโครงเหล็กพอแล้วนะครับ วันนี้ก็พาน้องมา ผ่อนคลายนะครับ ในรอบ1 เดือนนะครับ ที่เราไม่ลงน้ำเนื่องจากน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นแรง ตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ จอดได้ป่ะคุณน้อง ลงไปลูกลงไป ดูนะครับ ถูกใจที่ไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ครับ โอ้ ครับ คลึม สบายใจสบาย เดี๋ยวนะครับนี่ ดูนะครับ วันนี้สงสัยจะไม่ขึ้นนะครับ ทั้งวัน น่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ
ไม่ตายจะไม่ออกเลย
มันเจียงขี้ขนาดบื้นแก้วดะแก้วมอคือถึงใจ ไต
ก็เลยจุดจะตะเวง
บึดแก้วเปะ สมกับการรอคอยที่ได้เล่นน้ำมานานนะครับ ควานก็ นี่นะครับ บ้านของเราครับจะมีป่าและจะมีแม่น้ำนะครับ ดีนะครับ มีธรรมชาติบำบัด นะครับ ให้น้องได้เล่นได้สนุกสนานนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ พวกเราก็จะทำแบบนี้ประจำ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ ชอบใจไหมครับ วิ่งมา รอที่แม่น้ำเลยครับนี่ รู้นะครับว่าจะลงตรงไหนต้องขึ้นตรงไหนนี่รู้ครับ มาถึงก็ ยืนรอเลยนะครับนี่ส่วนพี่โดโดไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปตามดูพี่โดโดกันเลย นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ จัดกระเตะชึกว่าไงลูก ชอบมากเลยน้ำเนี่ยเอาเต็มที่เลยนะวันนี้ไม่ต้องขึ้น ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเขาอยู่แต่ก่อน เออ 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 อิ๊ช แทงดีนะครับงัด นี่นะครับเหตุผลที่งาไม่ยาวสักทีครับดูครับอึ๊บ ดูนะครับ <laughs> งัดดินจน พังหมดแล้วครับ เป็นไรตื่นสนามบ่ นานๆเจอทีไปแล้วครับโอ้ยโอ้ย นอนลง slow motion แล้วตึม เขียนเลอะเทะเดะถูกใจมากเลยครับน้ำนี่นะครับแสงจันทร์ถ้าผมคิดว่าน่าจะแบบนี้แหละครับน้องแสงจันทร์ เนี่ยครับชอบน้ำแบบนี้นะครับนี่ เป็นช้างที่ชอบน้ำนะครับแล้วก็ ควานคนไหนนะครับที่ว่าเก่งๆนี่ไม่สามารถขึ้นคอทรัพย์มงคลลงน้ำได้ครับเพราะว่าทรัพย์มงคลจะพาดำ จนมุดน้ำเลยนะครับนี่ จน ตกเลยนะครับนี่ ดูนะครับ ดูครับสนุกชอบใจครับ นี่แหละครับธรรมชาติบำบัดช้างต้องมีเขามีน้ำนะครับ ดูนะครับอิช ครับ กันโยกันโย นี่นะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามพี่โดโด้กันเลยนะครับเดี๋ยวปล่อยทรัพย์มงคลไว้นี่นะครับไปกันเลยนะครับไปหาพี่โดโด้กัน ไหนเนาะพี่โดโด้อยู่ไหนเนาะตามพี่โดโด้กันครับ นะครับวันนี้ เนื่องจากพี่โดโด้ก็เพิ่งหายตกมันนะครับเราก็ต้องทำการระมัดระวัง นะครับต้องเฝ้าดูผูกไว้นะครับเผื่อ อาจจะออกน้ำมันอีกใครจะรู้นะครับ ออกน้ำมันมานี่ นะครับช่วยไม่ได้นะครับเนาะ ต้องดูนะครับ ตามกันเลยนะผู้ชมยังตามหากันอยู่ นะครับ ตามกันเลย อยู่ไหนเนาะได้ยินเสียงอู้อะเอื้อ กอไผ่ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับนี่ <coughs> ถ้าฝนตกลงมาอีกทีสองทีก็น่าจะได้ หน่อไม้กินแล้ว ได้ยินเสียงแล้วครับ พอควานเอามาไว้แถวนี้เอง <coughs> อยู่นี่นะครับ ดู เฮ้ย นี่วันนี้อยู่ป่าไผ่เขียวเลยนะครับนี่ ได้กินไผ่แล้วก็ผูก ติดแม่น้ำนะครับให้น้องได้ เล่นกันนะครับได้เล่นน้ำเป็นธรรมชาติบำบัด นะครับยังไงฝากแม่ FC ติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันผ่อนคลายของน้องนะครับเมื่อวานก็ มีคุณแม่มาปิดให้เรานะครับ 10,000 คะแนนยังไงต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับ แอบดูอีกรอบกันครับ ตอนนี้ป่าไผ่ค่อนข้างที่จะเขียวขจีมากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวคุณพ่อก็พาพ่อใหญ่แก้วมา ตรงนี้เหมือนกันนะครับเนาะโดโดได้กินไผ่ จะตกมันอีกไหมเนาะพี่โดโดเนาะมาเจอธรรมชาติแบบอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้อีกนะครับ ก็เพราะว่าเราก็ไลฟ์สดแล้วนะครับไลฟ์สดเสร็จ สำหรับโครงเหล็กแล้วหนึ่งโครงหนึ่งหลังนะครับของบ้านพักของเรานะครับเสร็จหนึ่งหลังแล้วนะครับ ก็มีคุณแม่นะครับพัฒนาเมื่อวานนะครับมาช่วยปิดให้ 10,000 คะแนนต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็ นะครับ ให้คุณแม่จงมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ นี่นะครับ ก็มาแล้วนะครับ นี่ กินใบไผ่ ค่อนข้างที่จะอร่อยเลยนะครับ นี่นะครับ ก็กลางคืนค่อยไปกินสับปะรดเนาะตอนเย็นก็กินนี้ไปก่อนนะครับ โอ้ปวดซ่องมาแน่นะขบัดหน่อย โอ้นะครับ กินเอากินเอาเลยพี่โดโด ตรงนี้ไม่ใช่แค่อยู่ตรงป่านะครับ ก็มีน้ำด้วย ครับ เอา เป็นเดือนแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ พอเวลาร้อนก็จะเล่นโคลนนะครับ ก็ถือว่าบำบัดผิวไปในตัว นี่ก็เป็นต้นที่พวกเราปลูก นะครับ ขอภาวนาอย่าตกมันอีกรอบนะครับ เพราะว่า บางทีมาเจอบรรยากาศที่ว่าร่มรื่นนะครับ สบายเนื้อสบายตัวก็จะตกมันอีก นะครับพ่อควานก็เลย ต้องผูกโซ่ค่อนข้างที่จะแน่นหนาไว้ก่อน นะครับ ไปแล้วเด้อ ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปหาดูหน่อไม้ก่อน ดูป่าไผ่ครับ ป่าไผ่ค่อนข้างที่เขียวขจีเลย ก็เดี๋ยวเราจะกลับ ครับ ไปดูแล้วนะครับ เสียงพ่อใหญ่แก้วอุอะอุอะมาแล้วครับนุ่น ป่าไผ่ค่อนข้าง ที่จะเขียวนะครับนู่น อู้นู่นเป็นเพลิกเลยนู่น ป่าไผ่ตรงนู้นนะ ยอดเลย นะครับไม่ค่อยอดอาหารแล้วครับพอได้มีบ้างนะครับเนาะ กินความเป็นเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆ นะครับ ก็ต้องกลับไปทำงานต่อนะครับ วันนี้ เชื่อมเหล็กขึ้นโครงเหล็ก นะครับยังไงฝากให้แม่ FC ติดตาม ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับ เจอกับเรา นะครับ ในช่องน้องแสงจันทร์ นะครับหาผลไม้ให้น้อง นะครับ โอ้นี่ครับดู ต้นไม้ตรงนี้นะครับเนาะถ้าปลูกช้างปลูกนี่ นี่ครับเอาเปลมาปลูกข้างบนนี่สบายเลยนะครับเนี่ย
เราไปแกล้งจ้า
ไหน
ไปแกล้ง
น้ำเป็นเหล็ก
แกล้งแล้ว
นะ
คอยดูเขาเกณฑ์
อ๋อ
เอาวันนี้ต้องเกณฑ์นั่นหน่อยเรื่องทดสอบ ฮะ มา ดองดอง
ก็นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยดีมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ